จากลูกรักช่อง 7ต้องรับบทแม่ น้ำทิพย์ เสียมทอง เจ้าแม่ละครพื้นบ้าน อยู่ไร้คู่ดูแลแม่ 45 ยังสวยค้างฟ้า ทิพย์ น้ำทิพย์ เสียมทอง อดีตนางเอกละครพื้นบ้าน ที่แจ้งเกิดจากการคว้าตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ในปี 2537 และมีผลงานแสดงละครพื้นบ้านที่โด่งดังทั่วบ้านทั่วเมือง อย่างดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง พระลักษมี สังทอง ปลาบู่ทอง เป็นต้น ปัจจุบันน้ำทิพย์อายุเข้าเลข 4 แล้ว แม้เวลาล่วงเลยมาหลายปี แต่เธอยังคงโลดแล่นในวงการ มีละครเข้ามาบ้างต่อเนื่อง อีกทั้งกาลเวลาทำอะไรความสวยของเธอไม่ได้เลยจริงๆ ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเธอกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากได้หมดสัญญากับทางดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นหรือช่อง 7 แล้ว แต่ก็ยังคงรับงานละครอยู่บ้างปะปราย ก่อนหน้านี้คู่ขวัญในตำนาน เด็ดพี่หนึ่งมาลิศแชร์ภาพคู่เจอน้ำทิพย์ เสียมทอง มเหสีคู่บุญที่พลัดพราก แฟนละครถึงกับขยี้ตารัวๆ ผ่านไป 20 กว่าปีก็ยังหล่อสวยเหมือนเดิม หากเอ่ยถึงละครจักรจักรวงศ์วงศ์ทางช่อง 7 สี นักแสดงที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่ง เชื่อว่าทุกคนต้องนึกถึงหนึ่งมาลิศเชยโสภณ เจ้าของบทพระเอก และพระราชาในละครแนวพื้นบ้านหลายๆเรื่อง ที่แฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะตอนนั้นละครทำเรตติ้งได้สูงสุดถึง 19 เรียกได้ว่าแจ้งเกิดแบบดังเปรี้ยง หลายคนพากันเรียกติดปากว่าเด็ดพี่ ซึ่งก่อนหน้านี้เด็ดพี่ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมเผยภาพคู่นางเอกคู่ขวัญ ทิพย์ น้ำทิพย์ เสียมทอง ซึ่งเคยรับบทเป็นพระมเหสีคู่กันในละคร ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง เมื่อ 20 กว่าปีก่อน พร้อมแคปชั่นว่า วันนี้วันดีเจอมเหสีคู่บุญที่พลัดพรากกันมานาน ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานของน้ำทิพย์ เสียมทองกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากได้หมดสัญญากับทางดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นหรือช่อง 7 แล้ว แต่ก็ยังคงรับงานละครอยู่บ้างปะปราย